ส่วนความคืบหน้านะครับในการสร้างพระเมรุมาตรนะครับ ตอนนี้ทางกรมศิลปากรก็มีการเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับคุณพนมบุตรจันทรโชติครับอธิบดีกรมศิลปากรครับ กล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีบวงสรวง เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถ พระยานมาศและเครื่องประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามแบบโบราณราชประเพณีครับ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานและผู้ที่เกี่ยวข้องทำงานได้อย่างราบรื่น ซึ่งในการนี้ครับได้มีรับสั่งด้วยพระเมตตาให้ทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่อย่างดีครับ หลังจากนี้ครับจะมีการปิดการเข้าชมโรงราชรถนะครับ ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนนั่นก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
และก็จะมีการเริ่มดำเนินการบูรณะ โดยประสานการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งกรมสรรพาวุธทหารบก และกรมอู่ทหารเรือครับ ในการศึกษาตรวจสอบสภาพโครงสร้างของราชรถ ระบบกลไกและการเคลื่อนที่และการชักลากด้วยนะครับ ให้ความมั่นคงแข็งแรงดำเนินการซ่อมแซมกระจก และก็การลงรักปัดทองนะครับ ปิดทองต่างๆ เพื่อเป็นการที่ซ่อมแบบงานช่างฝีมือนะครับ เน้นความสวยงามสมพระเกียรติ คาดว่าจะเสร็จราวเดือนกันยายนไม่เกินเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับการก่อสร้างพระเมรุขออภัยครับพระเมรุมาตรแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งอธิบดีกรมศิลปากรครับก็กล่าวว่าสำหรับความคืบหน้านะครับ การออกแบบพระเมรุมาตรและสิ่งปลูกสร้างประกอบนี้ก็ได้จัดสร้างนะครับทำแบบร่างเบื้องต้นเสนอแล้วด้วยกัน 3 องค์ประกอบหลักนะครับ คือถูกต้องตามโบราณราชประเพณี งดงามสมพระเกียรติ และการจัดทำรายละเอียดของการออกแบบลวดลาย สื่อถึงพระราชกรณียกิจ และพระมหากรุณาธิคุณผ่านลวดลายของซุ้มคูหาต่างๆ ให้มีความงดงามและอ่อนหวาน นำเสนอพระราชกรณียกิจการทรงงาน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพันไม้ที่เกี่ยวข้องกับพระองค์นะครับ ก็เป็นความคืบหน้านะครับในการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากทางกรมศิลปากรนะครับ